สำหรับคําแนะนํำในการเจริญพระกรรมฐา,านในวันนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐา,านขบรรดาท่านพุทธบริษัทศึกษากรารมาครบแล้วทุกอย่างเรื่องหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สอง กรรมฐาน 40, สี่สิบศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมาถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอประธานอภัย จะคิดว่าผมอวดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อวดแต่ทว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งเพื่อการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานเัืงสองรายการคือมหาสติปฐานสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่ ต่ได้ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้างสอนกันครบแบบนี้ทำไมยังสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมเดพระบรมครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคำสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตามสอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทธบริษัทและประโยคาวจรทั้งหลายเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบถ้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้า เ้าคนบางท่านศึกษามาอย่างใดอย่างหนึง่งแล้วเราก็ศึกษาโดยเฉพาะน,น้อยๆไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าเขาปฏิบัติจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าเขาฉันดีกว่าเขาเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้เออการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานจะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้น,นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ําภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทธโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้แต่พวกนณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาระหังของฉันน่ะดีกว่าพุทธโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจะบางท่านก็บอกว่าพุทธโธก็ดีสัมมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั้นหลายไปผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่ศึกษาเพือไม่ศึกษากันให้ครบเราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดนฝ่ายหนึ่ง <c oughs> ถ้าเราศึกษากันให้ครบจริงๆก็เห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบแลอแบบอื่นก็ไม่มีใครผิด ั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานสัมมาระหังดูในทิวิโสบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานยุกหนอพองหนอเอาคาําเฉพาะคำมายุกหนอพองหนออันนี้เป็นอา,นาปานุสติกรรมฐานถ้ารมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับพิวัดต่อน้ำหลวงพ่อวัดต่าน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถึกสายค้ครบเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้วดวงแก้วในอกนี่มันไม่มีสอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่าหลวงพ่อวัดต่อน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยดฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้เนี่ยให้ใช้ฟังง,ง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินมันก็ชัดยุ่งก็เลยไปเบ่งเลยว่ากสินเป็นของวิเศษประของกว่าของอื่นแต่ความจริงกรรมาฐานทุกกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะแะกรกกัน หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเขาม้ามาได้ในกรรมฐาน40ไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐาน,นสูตรความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐาน40่สย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนี่การศึกษาถ้าหาาเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ อันยังนี้น่าสนุดใจนี่จึงให้การศึกษาให้ท่านหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใช้ที่บาทสีคือฉันทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโลภะความโลภอราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนำในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจนะนาเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณวิเศษในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบถึงสี่สิบปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยายกรณ์อ <c oughs> เอาเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขา้าแล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วกายของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่าน ไม่ได้ประกาศแต่ว่าไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพุทธปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบคุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านนั้นหลายไม่ลืมมหาปฏิปทานในสูตรไม่ลืมกรรมฐานสี่สิทท่านท้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะไม่ขอนําอะไรมาพูดมากเพราะาการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วแล้วข้อปีย่อยต่างๆก็ฟังกันมาชินชิน และผมเองก็มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าท่านพโยคาวจรทันหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <c oughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเลยกันที่มีอารม์ใจดีที่เพ่งกล่าวว่ามีอารม์ใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเยียมบาดท,ที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเสื่อมน่ายของโมหะเป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่ศึกษาในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี่ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่พผมบอกว่ามีอยู่มากก็บพ่อมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ในเวลานี้ก็มีมากยังเงยือกเย็นเพื่อหนาัาดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งบีสุตมณีน,นุมาสุกุมาสิกา ท่านก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเจนว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมีอยู่มากทำตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมมา,ทาดที่วัดดีส่วนใหญ่นักปฏิบัติคนเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงถ้าได้ว่าย่าทานงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอิธิบัติสี่ให้ครบทนมีเจรณะสิบห้าครบทนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเลยใช้มีบารมีสิบครบทนเท่าน,นี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบไปแล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเธอเจตาการทะเยอทะยานในเพศในลักษณะการมาคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะย,ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มีที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงได้เพียงรับฟังไว้เฉย ดีไม่ดีก็จําไว้เอาไว้เป็นเครื่องค่มโค่คนอื่นา่านลงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตรนรรกเพราะนั้นท่านนั้นหลเมื่อเดื่ฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้วก็ผมจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบัรดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> ว่ารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิต มันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดดายอย่างน่าชมขอบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับผู้เราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสนับมาก ผมจะขอนำตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนืน่องในโรกีวิสัยมากแต่จว่าเธอผู้นั้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษบุคคลคนนี้ก็คือรัชนีซึ่งมีอายุเพียงยี่สิบห้าปี รับคําสอนของผมจากที่กรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่ก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต้ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุดแล้วก็ไปได้แบบแจ่มใสสามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตนได้ทันที ในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยิทธิเช่นเข้าไปในจุดสดูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์มวัวเธอก็ถอยหลังออกตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแคบเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ผ่องใสเด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นกลา่าาเป็นฝ่ายธุรการ มีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่เห็นทีว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมายุโนยทิฏได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบาัตทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไปแต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีมกำลังมีสาม,มีมีหมดเล็กๆสองคน นอกจากมโนมิธิแล้วกำลังใจด้านมีปัสนายานของเธอก็แจ่มใสมากนี่เธอทำได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีพรรัญญามีภารกิจเพียงใดท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแล้วยิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆ ลูกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้พราอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ปรารกเรื่องการอยู่การตายได้มีเวลาคุยกันในเทนแล้วผมก็พยายามอธิบายถึงความเป็นมาจากคนทุกคน <c oughs> ิึงจริยาแห่งการปฏิบัติเธอฟังไปฟังมาเธอก็ร้องไห้ถามว่าร้องไห้ทำไมเ้ยก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วโกรธใครเธอบอกก็ไม่ได้โกรธแล้วถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เ้ยก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข มีความเบื่อนหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม่ไม่ห่วงจอบอกว่รักเธอรักเธอสงสารลูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อนหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมดไม่มีความต้องการแม้แต่ลูกสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นขพูดชาย ถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีอยู่ที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตอนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามีิท่านมีความรักมากยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิต แม้ว่าเด็กเพงแค่อายุยี่สิบห้าปีมีลูกเ,กเล็กๆอย่างราชนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบจิตเพื่ออารมณ์ของความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกกีวิสยัยเพื่อให้โลกเป็นทุกข์อารมณ์นี้ไม่เกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทาย,ยาน แต่หากว่าเราจะไปเรียงลำดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูกเพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กำลังศึกษาเพราะว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพิทายานในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กำลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารเปขยายาน เมื่อถึงสังขารุเปลขาญยาณคือวางเฉยในขันห้าได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโนรมิกญยาณอนุโลมในอริยสัตว์เมื่อใช้อยานี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพิทายานโครัชน,นีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรโูยาน เมื่อเข้าถึงโคตรภูย,ยานแล้วก็ยังไม่เข้าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด <c oughs> ตัดต่อไปอีกริงจะมีความหมดความอัลัยในลูกพีงเล็กๆเสียได้ย <c oughs> ันหาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่าเด็กเึีงแค่อายุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำ มีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่งขึ้นเช้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาหารให้สามีหาหารให้ตัวหาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้านแล้วก็ต้องรีบไปทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทํางานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ํากว่าตนมีฐานะ ตามกระตนเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ต้องภะพุโนในการเลี้ยงลูกรในการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกันภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทําไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้าเราจะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอธิบาทสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจ ในการ,รส่งศินให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณคของพระพุทธธรรมประสงค์และครูบาอาจารย์ที่ดามันดาเน,นท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจนกระทั่งได้มโนวิธิ สามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จํากัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบแล้วก็สามารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอแล้ะแก้ไขอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนั้นมันเร็วสามขึ้นมา นี่เป็นอะไรชั้นทะในที่บาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิทยะมีความเพียรบากบันไม่ท้อถอยจิตตะสนใจเยู่เป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสามารถจะไปได้ทั้งๆที่มีลูกเล็ก,เลกๆเธอกรปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็ วิริยะความเพียรเทมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะฉันทะวิริยะจิตตะมีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสาให้ปัญญาไขคนหาความจริงเพ็นอนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมาก คือเธอรับคําสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซนต์ของบรรดาท่านหลายที่รับฟังเพราะเธอไม่มีโอกาสเพียงแค่เดือนหนึ่งในสมัยก่อนที่ับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันละสี่เที่ยวมีเทพสําหรับฟังมีหนังสือสาหรับดู แต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามายพระบรรดาท่าน,นหลายไม่มีความดีเพราะพระพูดแล้วว่าท่าน,นหลายมีความดีเป็นที่หน้าทังเสริญแล้วาบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนได้ของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่ปรรษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทำเพื่อบุญเพื่อกุศล อย่างนี้จัดว่าท่านทั้นหลายเข้าถึงธรรมะเขาองค์สมเด็จระทศกลเพราะนั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงราชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคําสั่งสอนได้ ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเปลื่องความสงสัยของเราจะได้ทาจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีที่จาที่เธอกระทแต่ก็่าลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จนกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมด ไม่ปรารบความสุขที่อยู่ในโลกีวิสัยก็มีสำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีอารมอย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพูทมีประภาควันนี้ไม่สอนอะไรเพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่าน,นั้นเพระวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วแล้วต่อตีนี้ไปเขงมันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบฏีตแก้ว จงใช้หลักวิชาความรู้ในมาหาสติปัฏฐานสูตรและในกรรมฐานสี่สิบที่ได้รับฟังและจดจำไม่ได้ฝึกฝนกำลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี